สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ID พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ID ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทางด้าน ID ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ID ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัคร password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่าง อันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN 6 ตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ID สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ID ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดตามล่าหาตัว Sally Idol นะครับแล้วก็จะมาเปิดหาเกียร์กันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมมีหลาย ID นะครับผมจะมาเปิดด้วยกันทั้งหมด 6 ID นะครับที่จะมาเปิดตามล่าในคลิปนี้นะครับก็จะมี 6 ID นะครับ ID ที่ผมเล่นอยู่แล้วก็จะมี ID หลักนะก็จะมี Ruby เหลืออยู่เล็กน้อยนะครับก็จะมาเปิดตามล่าหาเกียร์ใหม่ด้วยนะครับเพราะว่า มีทางด้าน buff นะครับ buff ใหม่มาเป็นไมค์นักร้องนะนี่ฮะ นี่ครับเหลืออีก 12 ชั่วโมงก่อนจะไปนะครับต้องรีบมาเปิดนะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดตัวละครกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ตัวละคร Sally Idol หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับนี่เข้ากลางเดือนแล้วหลายๆ ID เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ย Sally Idol ไม่ออกสัก ID นะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า Sally Idol ไม่ออกสัก ID เลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ย มันเป็นที่อะไรวะทำไมผมถึงเปิดไม่ได้ตัว Sally Idol เลยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเปิดล่ากันอีก 6 ID นะเดี๋ยวดูดิว่าจะออกมาหรือเปล่านะ Sally Idol จะเอามารีวิวด้วยนะครับเมื่อกี้ไปรับตั๋วกาชาเพิ่มมา63ใบขออีก2ใบนะครับจากกิลได้ไหม อีก2ใบได้ครับผม จากกิลเลดนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยผมจะไม่ได้จริงเหรอตัว Sally Idol อ่ะ <laughs> เอาไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวยอดไมค์ก่อน40 Ruby ป่ะ ผมเห็นคนขิงไงในกลุ่มนะเปิด40 Ruby ไม่ออกนะเดี๋ยวผมอยากเป็นบ้างนะ40 Ruby ไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวลองหน่อยดิมา โอเคอ่ะตามนั้น เดี๋ยวดูดิว่า40 รูบี้เนี่ยไมค์มันจะออกจริงไหมนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อย มา โอเคตามนั้นครับ <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวมาเปิดไอ้นี่กันแซลลี่แซลลี่ไอดอลนี่ครับเป็นท่าแสงนะถ้าปั้นขึ้น9ดาวก็จะมีความสามารถหยุด5วินาทีด้วยนะครับตัวละครนี้ถือว่าน่าสนใจนะ ถ้าได้มาก็อยากจะปั้นมาทดสอบดูว่าเอ้ยมันเล่นประมาณไหนนี่ไงบ่าวศิลปะป้องกันตัว มาทำไมก็ไม่รู้ มูล นะฮะนาวิกโยธินโอ้โห มูลมังกรนะถือมันเป็นตัวเมื่อ ช่วงต้นเดือนมกราคมนะตัวนี้นะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวละครเนี่ยเก่งเปล่าเพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ยผมไม่ได้เปิดหาเลยนะเพราะมันเป็นตัวกันบินอ่ะ <laughs> ตัวกันบินไอตัวผู้กันอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจนะ damage กระเด็นลดหลบอ๋อ damage กระเด็นลดหลบ 3,000 นะถือว่าเยอะกว่าตัวบราวเนาะเยอะกว่าตัวบราวแต่อันนี้มัน ผมว่าเฉยๆอะเนาะกันอะไรอะกันแก๊สพิษเฉยๆนะอ่ะมาเดี๋ยวมาเปิดหากันต่อนะ มูลมังกรมูลมังกรแต่เห็นมีคนสอบถามมาเยอะนะช่วงเดือนมกราว่ามูลมังกรมูลปีใหม่อะดีไหมนะครับก็ไม่ได้ทดสอบเลยเหมือนกันเพิ่งมาได้เนี่ยเนาะ เนี่ยตัวละครเก่าๆนะครับก็จะอยู่ในตู้นี้แหละอย่างที่ผมบอกเลยว่าไอตัวบราวนะบราวไอดอลนะครับกับแซลลี่ไอดอลอ่ะนะบราวกับโคนี่ บราวกับโคนี่นะบราวกับโคนี่ไม่ใช่แซลลี่เนาะบราวกับโคนี่เนี่ยมันเป็นธาตุธรรมดาไม้คู่เนาะเดี๋ยวพอจบเดือนเนี่ยมันก็อยู่ในตู้ปกติแบบนี้แหละเหมือนมูลมังกรเลยนะครับมีโอกาสที่เราจะมาเปิดหาได้เหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ยแซลลี่ไอดอลออกมาก่อนนะไม่มาเลยครับ โอ้โหมิโก้ <laughs> เฮ้ยผมเปิดยังไงก็ไม่ได้จริงๆนะ ถ้ารวมๆมันก็เยอะนะถ้าแบบเราไม่ได้เปิดหลายเราไม่ได้เปิด ID เดียวด้วยเนาะจะว่าล็อก ID ก็ไม่ใช่อ่ะถูกไหม เนี่ย ไม่มาเลยนะโอเคอะครับอีก2รอบสุดท้ายนะแซลลี่ไอดอล โอ้โหบราวพเนจร5ตัวสุดท้ายครับก่อนไป ID ต่อไปนะ <laughs> ไม่ไหวเลยนะครับ โอ้โห มา5ตัวสุดท้าย ปึ๊บ โอ้โหเนี่ยไม่มาจริงๆนะอ่ะก็เดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เปิดละนะครับน่าจะเก็บตั๋วไว้รอเดือนหน้าละถ้าได้ตั๋วอะไรมานะสำหรับ ID สายฟรีจริงจังครับเกลือเดี๋ยวเราไป ID ต่อไปกันเลยนะครับผมต่อกันเลยนะครับผมโอ้โห ID สายฟรีจริงจังไม่ออกเลยเดี๋ยวมาดูทางด้าน ID 1กันบ้างนะเปิดได้ตัวบราว เป็นตัวบราวไอดอลมาแล้วนะครับก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันนะครับก็รีวิวไว้ค่อนผมว่าก็ไม่ได้ละเอียดมากแต่ก็ถือว่าน่าจะให้ทุกคนนะครับได้เห็นประสิทธิภาพของตัวละครบราวไอดอลนะว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยใช้งานแบบไหนนะครับเก่งหรือเปล่านะเปิดหาไหมนะครับก็อยู่ที่ผมว่าอยู่ที่ทุกคนเลยนะน่าจะได้เห็นกันละได้จะเห็นรีวิว51ใบ อีกมีอีกไหมสัก4ใบ <laughs> เป็น55โอ้โหมาว่ะโอเค4ใบครับจัดไป55ครับ ID นี้ ให้รู้กันไป <laughs> ให้รู้กันไปนะ มา55ใบนะครับแซลี่ ไอดอลจะมาหรือเปล่านะมา ปึ๊บโอ้โห ID นี้ผมก็ตามหาอยู่นะ ID 1เนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องหากบม่วงเพิ่มแหละ โอ้โหนักข่าววะเฮ้ยไม่เอาดิมา แซลี่ไอดอลมา โอ้โหเปิดยากจังวะ เฮ้ยหลังๆนี้มาผมเปิดไม่ได้เลยนะ 3-4 เดือนนะทุกคน ID ก็เยอะนะครับ รู้สึกว่าต้องเกลือตั้งแต่ไอช่วงธันวาแล้วอะไอเมกูมินอะไรพวกเนี้ยอะคอเปิดไม่ได้เลยหลังๆมาก็ไม่ค่อยได้เลยนะ โอ้โห4รอบสุดท้ายครับผมนะ แซลี่ไอดอล ปุ๊บ ไม่ออกว่ะหัวขโมย โอ้โหมูลอัศวินชั้นต้น 5ตัวสุดท้ายครับผมนะสำหรับ ID 1นะโอ้โห ไม่โอ้โหจบ magazine เหมือนกับ ID เมื่อกี้เลย โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับโอ้โห2 ID จบเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ2ตัวเดี๋ยวมาดูทางด้าน ID คาราเมลกันบ้าง คาราเมลมีกี่ใบ ตอนนี้มีกี่ใบมี ruby อยู่400นะเดี๋ยวซัดเกียร์ด้วยนะเกียร์ไม้นะ <laughs> ตัวไม่ออกไม้ออกก็ได้เอาไม้ก็ได้ครับไม่เอาตัวเอาไม้ก็ได้ เดี๋ยวรับตรงนี้หน่อย5ใบ อันนี้อีกรับผิดโอเครับมาอีก5ครับเป็น10ใบจากตรงนี้ ปึ๊บ49ขอจากกิลเลตอีกสัก1ใบเป็น50นะครับเป๊ะๆเรียบร้อยครับ50เป๊ะๆมาเราไปลุยกันดีกว่านะครับสำหรับ อันนี้ ID อะไรวะใช่คาราเมลปะวะ ID อะไร คาราเมลนะครับคาราเมลมา ไป เปิดเกียร์ก่อนไปโอ้โหเปิด ตัวแล้วผมเครียดเลยวะ2 ID อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูไมค์ดิว่าจะออกกับเขาบ้างหรือเปล่านะ ไมค์ หน่อยโอ้โหเกียร์กบ ผมไม่อยากได้เกียร์กบแล้ววะ <laughs> อยากได้เกียร์ที่มันเป็นเกียร์7ดาว8ดาวไม่ก็เป็นกบแบบ พวกนาฬิกา หมวกกบอะไรเงี้ยที่มันเป็น8ดาวเลียวนาที่เขาฮิตๆกันนะครับ แต่อันนี้เราแบบ เรียบร้อยครับไมค์ก็ไม่ออกโอ้โหเดี๋ยวมันไอ้นี่หน่อยดีตู้ไอ้นี่หน่อย มา แซลี่ไอดอลออกบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่ได้เลยครับเปิดไม่ออกจริงนะ มีอยู่ในตู้ใช่ไหมเนี่ย มูนักป้น ตัวละคร โอ้โหแซลี่ตกใจอันนี้มันเข้าหอสาหร่ายตัวเก่า <laughs> สมัยไวชูชินะมาพร้อมๆกับไวชูชิเนี่ยหอสาหร่ายนะ มา โอ้ยเกินไปปะเนี่ย โอ้โห มูลพ่นสีอะ ตั๋วอีก 2 รอบครับ โอ้โหไม่มาจริงๆนะฮะ5ตัวสุดท้าย ไป <laughs> จบไม่หมดเดี๋ยวไปต่อกันอีก ID หนึ่งเลยนะครับผมต่อกันเลยนะครับสำหรับ ID ที่4แล้วโอ้3 ID เปิดไม่ออกเลยนะอันนี้จะเป็น ID สปอนเซอร์สปอนเซอร์มีรูบี้อยู่เดี๋ยวเราซัด นะครับ ซัดแน่ไม่ซัดตัวกาชาได้ครับ อีก5เอาซัดมาอีก5ครับ ไปเดี๋ยวไปดูทางด้านกาชาก่อนมีกี่ใบ52อันแรกมาอีก3ได้ไหมไม่มีกิวเอาไม่ได้ <laughs> เปิดได้50ใบ เดี๋ยวมาดูสมุดสะสมหน่อยนะเผื่อจะได้สัก600 รูบี้เราขาดอีก45 รูบี้นะเราจะเปิดตู้กาชาไมเนี่ยได้3ครั้งนะ เผื่อไมออกเฮ้ยเหมือนจะเยอะว่ะ45มีลุ้น <laughs> เท่าไหร่ครับสำหรับ ID สปอนเซอร์ ปุ๊บโอ้40ขาดอีก5รูบี้เองอะฮะ5รูบี้5รูบี้ฮะ5รูบี้โอ้โหพอดีเป๊ะ <laughs> หาอยู่ไงโอ้โหแล้วพอดีด้วยนะ5พอดีอ่ะมีลางดีว่าไมค์จะมาแล้วนะเดี๋ยวไปเปิดไมค์ก่อนเลยนะ1 2 3 4 5 6 7ทีอ่ะยกเลิก7ทีปะ เผื่อไมค์ออกนะมา มีลางว่าแบบโอ้โหมันพอดีเป๊ะไง นี่ไงเป๊ะก็5ดาวล้วนไป <laughs> เอาไม่ล้วนนะต่อเลยนะโอ้โห ลางอะไรก็ไม่รู้ปึ๊บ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 โอ้ไม่มาวะ ยากจริงอะไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โอ้โหไม่ออกเรียบร้อยเดี๋ยวมาตัวกันบ้างอะ50นะเฮ้ยผมเปิดไม่ได้จริงๆเหรอวะแซลี่อะ ผมว่า คือผมเล่นมาปีกว่าๆจากที่สถิติที่ผมเล่นนะอย่างน้อยผมเล่น ID เยอะอะต่อให้มันจะไม่ใช้รูบี้ในการเปิดนะใช้ตัวกาชาเปิดอะ อย่างน้อยมันต้องออกบ้างดิใช่ปะ มันไม่ต้องถึงขนาดเอารูบี้ไปเปิดหรอมั้งเนี่ย โอ้โหโคนี่เด็กฝึก ตาม rate นะแต่ผมอยากได้แซลี่นะโคนี่ได้มาเยอะแล้วครับโคนี่บาวได้มาหลาย ID ละ แซลี่ไม่ออกทีนะ โอ้โห magazine โอ้ซูเปอร์ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับผมนะต่อกันที่ ID ที่5เลยนะครับอันนี้จะเป็น ID อ๋อ ID เพื่อนนะที่ฝากมาเล่นนะครับ ก็ โอ้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับโอ้โห อ้าวอันนี้ยังไม่ได้รับ6ใบเลยน่าจะมีเยอะมั้งเนี่ย เอาปึ๊บมารับมา กี่ใบ นะเปิดกันไปเยอะ76นะอันนี้นะ76ใบเดี๋ยวไปแลกอีก4ได้ไหม อีก4ใบ นี่ครับเพื่อความแบบ โอ้โหไม่น่าได้4อ่ะ ไม่น่าได้อ่ะเอาเท่าที่มีแล้วกันนะทุกคน ไม่ไหวจริงว่ะ ปะ75ใบ ID นี้ ลุ้นกัน รัวๆเลยนะผมรัวเลยนะผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปไอ้ magazine อีกแล้ว <laughs> ผมเห็น magazine แล้วผมท้อเลยวะไป โอ้อันนี้ก็ไม่ออกนะครับต่อครับรัวๆเร็วๆเลยรวดเร็วเร็วๆไปเลยครับดูซิว่าจะมาไหม6 ID เฮ้ยตัวอะไรสีฟ้าอ่านไม่ทัน อ๋อไม่ใช่แสงมืดนะเพราะว่ามันไม่มีร่างฟ้าเนาะน่าจะเป็นตัวโคนี่นักร้องปะโอ้โห โคนี่นักร้องมาตามตู้ แซลี่ไม่ออกโคนี่นักร้องออกยังไงฮะจะเอายังไงกันดีไปผมลุยนะ ผมไม่เสียเวลานะ ไป มัน reload ช้าเหลือเกินครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วผมเปิดยังไงก็ไม่มาจริงๆนะ ไม่อยากจะใช้สูตรใช้อะไรแล้วครับ <laughs> โคนี่2ตัวนะ โคนี่จัดมา2อ่ะนะทุกคนก็คิดดูแซลี่ไม่ออกโอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับคลิปนี้ นะ คลิปนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอเคตามนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไป ID สุดท้ายกันเลยครับอันนี้นะครับจะเป็น ID สุดท้ายนะ ID หลักเราเปิดกันไป5 ID แล้วนะครับเป็น ID รองๆของผมเดี๋ยวมาดูทางด้าน ID หลักกันบ้างว่าจะออกหรือเปล่าไอตัวแซลี่อ่ะ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆว่ะคือแบบ เฮ้ย เปิดยังไงก็ไม่มาว่ะผมเป็นอะไรวะทุกคน เฮ้ยผมไม่ได้สัก ID เลยนะผมเล่น7 ID 8 ID นี่ไม่มาเลยนะแซลี่อ่ะมันไม่ใช่แล้วป่ะใช่ป่ะ มันไม่ใช่แล้วแหละผมว่า อ่ะต่อครับเปิดยังไงก็ไม่มาแซลี่ โอ้โหต้นกระบองเพชร แซลี่ แซลี่ครับ มา โอ้โหปามากุโร่ ตกใจนะฮะไม่เอาเอาแซลี่ดิโอ้โหไม่เอาแซลี่นี้ เฮ้ย เกิดอะไรกันขึ้นวะผม งงมากเลยอ่ะเฮ้ยไม่เปิดไม่ออกเลยวะ โอ้โห ปึ๊บ อ่ะ5ตัวสุดท้ายครับ ทหารยามไม้ มีให้เก็บอีกสัก3ใบไหม โอ้โห เปิด ผมแล้วหมดไอ้คำจะพูดอ่ะ คลิปนี้นะครับมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่า ผมเปิดยังไงก็ไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> คือผมมันไม่อยากใช้รูบี้เปิดนะรูบี้จะไปเปิดเกียร์ส่วนตัวกาชามาเปิดหา Ranger แต่ Ranger เนี่ยไม่ออกให้ผมจริงๆนะครับอันนี้คือให้ดูแล้วนะคลิปนี้ก็ทุกคนก็ดูนะผมเปิดไม่ได้จริงๆโอ้โหไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ